เรื่องของคดีมอมยาเนี่ยนะมันมีอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็คือกรณีที่มีแก๊งออกมามอมยาพระสงฆ์นะ
อืม
ตามสถานีรถโดยสารต่างๆเวลาที่มีพระสงฆ์เนี่ยมารอรถอยู่ตามหมอชิดบ้างสายใต้บ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นที่ว่าไปมอมยาที่โรงพยาบาลสงฆ์ฮะเพราะว่ามีพระสงฆ์ไปรักษาตัวเยอะนะครับ
อืม
มิจฉาชีพเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือว่าทำทีไปตีสนิทแล้วก็ ถามว่าพระคุณเจ้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวผมพาไปส่งหรือว่า ดื่มอะไรมาหรือยัง ทานนมหน่อยไหมเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้
อืม อืม
ล่าสุดนี่นะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมเนี่ยเกิดกับพระประสิทธิ์รัตนธารีอายุ เจ็ดสิบสอง นะครับเป็นพระจากวัดหนองหลอดอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านก็มารักษาการอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์ฮะ
ครับ
ปรากฏมีมิจฉาชีพที่เห็นอยู่นี่นะฮะคนที่อยู่ในภาพวงจรปิดเนี่ยฮะเอาหน้ากากปิดหน้าเนี่ย ทำทีมาตีสนิทแล้วก็ไปซื้อเครื่องดื่มบำรุงกำลังจากร้านสวัสดิการ หลังจากนั้นวางยานอนหลับ ชนิดรุนแรงฮะใส่ในเครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็ถวายพระ
อืม
พอยาออกฤทธิ์ก็นำตัวพระประสิทธิ์ไปทิ้งไว้ที่คือนั่งรถแท็กซี่แล้วก็นำไปทิ้งไว้ที่สถานีขนส่งหมอชิด นะครับ ตอนนั้นก็ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยก็นำตัวของพระประสิทธิ์นั้นกลับมารักษาการที่โรงพยาบาลสงฆ์นะเพราะว่าถูกมอมยา
เออ
เห็นบอกว่ารักษาการอยู่หลายวันเลยฮะฤทธิ์ยามันแรงไง
โอ้โห อืม
แล้วก็ถูก ฉกเอาทรัพย์สิน ไปประมาณ สามพัน บาทนะครับ
อืม
นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งตอนที่ นำพระขึ้นรถนะฮะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางพระครูวรสังฆกิจผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสวตฉัตรวรวิหารในฐานะพระวิญญาธิการส่วนกลางประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย ก็ออกมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนว่ากรณีแบบนี้ไม่ใช่รายแรก มีมาเยอะมากบางรายเนี่ยถูกมอมยาถูกส่งมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์ คือ พฤติกรรมคือจะมาตีสนิทกับพระสงฆ์ตามตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามขนส่งสถานีรถไฟหัวลำโพง ทำทีเป็นคนใจบุญเอานมกล่องเอาเครื่องดื่ม ที่มีส่วนผสมของยานอนหลับเนี่ยไปถวายให้ฉัน แล้วพอฉันเสร็จแล้วก็คนร้ายก็คว้าย่ามเอาทรัพย์สินไปหลังจากที่พระนั้นเอ่อเกิดง่วงหลับไปนะฮะ
เออ
เนี่ยทำนองเนี่ยเยอะเลยแจ้งความกับทางตำรวจไว้แล้วแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัว
โอ้โห
คนร้ายได้เลยนะฮะ
เล่นถึงในโรงพยาบาลเลยนะฮะ
เล่นถึงในโรงพยาบาลด้วย
โรงพยาบาลสงฆ์เลยนะฮะ
ครับ เฉพาะเดือนมีนาคมเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยสิบแปดราย
โอ้โห
โอ้
มันง่ายไง
เออ
ในขณะที่เรื่องยังไม่แดงมันก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม